เชื่อว่าในที่นี้ไม่มีใครไม่รู้จักศาสนากันแน่นอน บางคนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาไหน บางคนก็อาจจะนับถือศาสนาพุทธบ้าง คริสต์บ้าง hindu islam ซิกข์บ้าง และแต่ละศาสนาก็จะมีพระเจ้าหรือว่าศาสดาของตนเอง ทั้งยังมีนิกายต่างๆ แยกย่อยออกมาอีกมากมาย แต่ว่าทำไมโลกนี้ถึงมีศาสนาล่ะ แล้วศาสนาเนี่ยแรกสุดมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าใครเคยสงสัยอะไรแบบนี้แล้วยังไม่มีคำตอบ วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ถ้ามองศาสนาในแง่ของสังคม ศาสนาคือระบบความเชื่อที่ได้ผ่านการจัดเรียงและรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอีกการจัดเรียงและรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันก็อย่างเช่นมีการจดบันทึกมีพระคัมภีร์ต่างๆ เป็นต้น รวมถึงมีวิธีการปฏิบัติเฉพาะในสังคมวัฒนธรรมหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีการเชื่อมโยงไปถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ และบางครั้งก็จะแฝงเรื่องคุณธรรมความดีเอาไว้ด้วย หลายๆศาสนาก็จะมีสัญลักษณ์มีความเชื่อมีประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา แล้วก็ยังมีประวัติศาสตร์ต่างๆ เรื่องเล่าของแต่ละศาสนา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการอธิบายถึงต้นกำเนิดของชีวิตบ้าง ต้นกำเนิดของโลกบ้าง หรือบางศาสนาก็จะเป็นต้นกำเนิดของจักรวาลเลยทีเดียว ซึ่งในโลกของเราเนี่ยมีศาสนาถึงประมาณ 4,200 ศาสนาเลยทีเดียว แต่ก่อนที่ศาสนาจะเกิดขึ้นมาได้ก็ย่อมต้องมีสื่อกลางที่จะสื่อความคิดหรือความเชื่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ก่อน อย่างเช่น การสื่อสารโดยใช้สัญลักษณ์ หรืออาจจะเป็นภาษาในช่วงเริ่มต้นในช่วงพัฒนา โดยจะตั้งอยู่บนทฤษฎีที่ว่าภาษาเป็นภาพสะท้อนความรู้สึกนึกคิด และการประมวลผลของความคิดมนุษย์นั่นเอง หรือภาษาอังกฤษก็คือ cognitive linguistic โอ้โหทำไมเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันสั้นเข้าใจง่ายอย่างนี้ ซึ่งถ้าอิงทฤษฎีนี้ก็แปลว่าศาสนาน่าจะต้องเกิดขึ้นมาอย่างน้อยก็ต้องตอนที่มนุษย์เริ่มที่จะมีการใช้การสื่อสารผ่านสัญลักษณ์แล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีการสื่อสารคนสองคนก็จะไม่สามารถสื่อความเชื่อไปถึงกันได้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดศาสนาก็น่าจะเริ่มเกิดตั้งแต่ช่วงที่มนุษย์เริ่มจะมีการพัฒนาในการสื่อสารกัน ซึ่งตรงกับช่วงที่มนุษย์เริ่มออกเดินทางออกจากทวีปแอฟริกาเมื่อ 50,000 ปีที่แล้ว แต่ก็มีการถกเถียงกันอย่างเช่นว่าเฮ้ยศาสนามันเป็นความเชื่อร่วมกันอะมนุษย์เราจำเป็นต้องได้รับคำอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ เพื่อที่สมองเราอะจะได้เข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงตัวเองได้ดิถ้าแค่ภาษาที่เป็นสัญลักษณ์อะมันอาจจะยังไม่ได้ป่ะซึ่งทฤษฎีที่อธิบายตรงนี้ก็มีอยู่ว่า ความเชื่อในปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินั้นๆ จะต้องมาจากสมมติฐานที่ใครคนใดคนหนึ่งเริ่มอธิบายมันออกมาให้อีกคนหนึ่งฟังก่อน แล้วพอคนหนึ่งฟังเขาก็จะต้องเอาไปอธิบายต่อให้คนอื่นๆฟังอีก ซึ่งต่อมามันก็จะกลายเป็นความเชื่อร่วมกันในคนกลุ่มนั้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในสมัยนั้นกับในสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละ เพราะมนุษย์มักหาเหตุผลมาอธิบายในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ อย่างเช่น ฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้าละหนึ่ง แล้วพอเราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วฟ้าร้องฟ้าผ่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ เราก็เชื่อว่ามันเหนือธรรมชาติ เราก็จะกลัวและพอกลัวเราก็จะเริ่มบูชาเอาอกเอาใจเทพเจ้าสายฟ้าเพื่อไม่ให้เทพเจ้าเขวี้ยงสายฟ้าลงมาบนหัวเราดังเปรี้ยงนั่นเองตอนนี้เราพอจะเข้าใจจุดเริ่มต้นของความเชื่อหรือว่าศาสนาในยุคแรกแล้วใช่ไหมคะคำถามต่อไปก็คือ แล้วความเชื่อหรือศาสนานั้นแพร่หลายไปทั่วโลกได้อย่างไร ย้อนกลับไปในสมัยที่โลกเรามีภาษาเขียนเป็นครั้งแรกในสมัยเมโสโปเตเมีย ก็มีการบันทึกถึงเทพเจ้าต่างๆ ที่คอยดูแลความเป็นอยู่พืชผลทางการเกษตรและก็บ้านเมืองของมนุษย์แล้วนะคะ และในช่วง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลทั่วโลกก็มีเมืองขึ้นเต็มไปหมดและในขณะที่ศาสนาสำคัญสำคัญของโลกอย่างศาสนาพุทธคริสต์ฮินดูยูดาห์อิสลามกลับยิ่งใหญ่มากกว่าอย่าว่าแต่เมืองเมืองเดียวเลยยิ่งใหญ่กว่าภูมิภาคเสียด้วยซ้ำและแถมนอกจากจะอยู่มาเป็นพันๆปีแล้วศาสนาเหล่านี้ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันอีกด้วยก็คือช่วง 1,200 ถึง 700 ปีก่อนคริสตกาลค่ะซึ่งก็มีทฤษฎีที่ตอบคำถามว่าทำไมศาสนาเหล่านี้ถึงได้เกิดในช่วงไล่เลี่ยกันและทำไมถึงได้แพร่หลายค่ะในช่วง100 ปีก่อนคริสตกาลจำนวนประชากรในแถบแอฟโรยูเรเชียก็ได้เพิ่มมากขึ้นถึงมากกว่า1ล้านคนเลยทีเดียวและผลจากการมีการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เพิ่มขึ้นระหว่างพื้นที่ต่างๆศาสนาก็ถูกส่งออกไปด้วยเช่นกันโดยอย่าลืมว่าในระบบศาสนาความเชื่อต่างๆก็จะประกอบไปด้วยการติดต่อสื่อสารเชิงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมศีลธรรมต่างๆและความเชื่อใจระหว่างกลุ่มคนที่เขาพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียระหว่างทำการค้ากันซึ่งสิ่งที่มักเกิดขึ้นมันก็จะมักข้ามไปไกลมากกว่าแค่หมู่บ้านถัดไปไม่กี่ก้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นเมืองถัดไปเป็นภาคพื้นถัดไปและไกลขึ้นไปอีกจนออกไปนอกโลกไม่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 กลับเข้ามาในโลกก่อนค่ะโดยสิ่งที่ศาสนาในช่วงนี้มีร่วมกันก็คือผู้ที่เริ่มความเชื่อในศาสนาเนี่ยก็จะได้รับสารมาจากพระเจ้าแล้วก็มีการบันทึกถึงความสัมพันธ์ของคนคนนี้กับพระเจ้าต่อมาก็มีหลักคำสอนต่างๆในการใช้ชีวิตและการบูชาแล้วก็มีการชุมนุมกันเพื่อประดับรับฟังคำจากพระเจ้าซึ่งก็จะมีคนถ่ายทอดมาอีกทีแล้วก็มีเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากทุกข์หรือว่าการไถ่บาปไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่งพอมีหลักต่างๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือโครงสร้างของชุมชนขนาดใหญ่ที่ก็จะเหนียวแน่นพอๆกับหมู่บ้านเล็กๆมีกันและศาสนาที่คนในชุมชนนับถือก็จะสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนหรือว่าเมืองนั้นๆก็เหมือนที่เราเคยเรียนกันมาละค่ะที่ว่าศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนของชุมชนอันนี้มันก็จะเป็นความเชื่อร่วมกันอย่างที่เราได้อธิบายไปตั้งแต่แรกค่ะและสาเหตุที่คนนับร้อยนับพันแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งก็เพราะว่าศาสนานั้นดึงดูดคนจากทุกชนชั้นกันมาชีพซึ่งถ้ามีพระคัมภีร์หรือว่าเอาแค่ความเชื่อก็ได้ของศาสนานั้นๆที่สามารถเข้าสู่กลุ่มคนที่กว้างมากขึ้นได้ความเป็นไปได้ที่ศาสนาหรือว่าความเชื่อนั้นจะแพร่หลายตามเส้นทางการค้าก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันทีนี้มาดูความแตกต่างแบบคร่าวๆของแต่ละศาสนากันโดยศาสนาที่เราจะนำมาพูดถึงก็จะเน้นตามศาสนาที่มีผู้นับถือมากในโลกได้แก่ศาสนาฮินดูและศาสนายูดาห์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลลัทธิเต๋าที่เกิดขึ้นเมื่อ 550 ปีก่อนคริสตกาลศาสนาพุทธและลัทธิขงจื๊อที่เกิดขึ้นเมื่อ 500 ปีก่อนคริสตกาลศาสนาคริสต์ในช่วง100 ปีแรกของคริสตกาลและศาสนา islam ที่เกิดขึ้นในช่วงปีคศ 622 ค่ะโดยในขณะที่ผู้คนมากมายนับถือศาสนาและลัทธิเหล่านี้ศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเลยโดยความเชื่อในแต่ละศาสนาก็จะมีเรื่องราวและการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปความเชื่อทั้งหมดก็จะมีหนทางดับทุกข์หรือหนทางไถ่บาปทั้งนั้นแต่ว่าในที่นี้จะขอยกเว้นลัทธิขงจื๊อไว้เพราะว่า นักวิชาการบางคนก็จะไม่นับขงจื๊อว่าเป็นศาสนาแต่ให้เป็นหลักจริยธรรมมากกว่า ศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนา islam จะมีพระเจ้าองค์เดียวที่เป็นผู้ที่รอบรู้มีอำนาจสูงสุด ศาสนาฮินดูจะมีการเคารพบูชาเทพเจ้าหลายองค์ ศาสนาพุทธและลัทธิเต๋าก็จะมีความเชื่อในสิ่งมีชีวิตในรูปแบบและอวตารต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดี มีน้ำใจไม่ยึดถือตนเองเป็นหลักและมีความประพฤติที่ดีค่ะคลาสสิกไหมแต่ว่าจริงค่ะ ส่วนลัทธิขงจื๊อนั้นก็จะเน้นไปในทางการปฏิบัติตนและการมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและก็การปกครองที่ดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังกันตั้งแต่ต้น ไล่มาทีละขั้นตอนเหตุและผล หวังว่าทุกคนจะคลายข้อสงสัยกันไปได้ประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ